สวัสดีครับท่านผู้ชม อ่า มื้อนี้ก็ต่อด้วย อี พี สองนะครับ อี พี สอง ในหัวข้อเรื่องที่ผมนำเสนอว่า อ่า ปาล์มกับยางนะครับ หรือว่ายางกับปาล์มนี่ปลูกอันใดดีนะครับ อ่า เพราะว่าบางคนก็ อยาก อ่า มีความสนใจนะครับ ว่าอยากปลูกหยังดีครับ ให้เหมาะกับพื้น พื้นที่หรือว่าดินของเจ้าของนะครับ อ่า ในส่วนตัวผมนะครับก็ยังบ่ทันได้ปลูกนะฮะ แต่ว่าก็ได้ สอบถามนะครับ หรือว่าพูดคุยกับเจ้าของสวนยาไอ้สวนปาล์มแล้วนะครับ อ่า ก็ได้ข้อมูลเบื้องต้นที่แบบว่า อ่า พอนำเสนอครับให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาได้นะครับ ว่าสิเลือกปลูกหยังนะครับ แต่ว่าผมว่า อ่า คันมีสองอย่างนี่ก็ดีเด้ครับผมว่า อือ ควบคู่กันไปนำเลยเนาะ คันสมมุติว่าราคายางดีก็ยังเฮาก็ยังมีขาย คันเฮามี อ่า คันเฮามีปาล์มคันราคาดีเฮาก็ยังได้ขายคือกันอีกนะครับ ก็หมายถึงว่าให้มีทุก อ่า ให้มี ให้มีสองอย่างควบคู่กันไปนำจั่งซี้นะครับ อ่า ใน ในส่วนของ อ่า ข้อ ข้อดีข้อเสียนะครับ ผมก็สิมา ถ่ายแล้วก็ให้ท่านผู้ชมเบิ่งไว้นำนะครับ ว่ามันมีข้อดีข้อเสียจั่งใดนะครับ อ่า ในส่วนที่ผม อ่า เห็นนะครับ แต่ว่า ของผมนี่ก็คือว่าบ่ทันบ่ทันมีนะครับ แต่ว่าในส่วนที่เฮาเบิ่งแล้วว่ามันมันเป็นปัญหาหรือว่าข้อเสียในในการเฮ็ดปาล์มนะครับ ก็คือที่อย่างเห็นนี่แหละครับ เออ ต้นนี้ก็ อ่า ความสูงของของของมันนะครับ ก็คือนี่ก็บ่ต่ำกว่าประมาณ หกเจ็ดเมตรนะครับ หกเจ็ดเมตรนะครับ แต่พื้นขึ้นไปนี่ ผมว่านี่บ่ต่ำกว่า หกเมตรนะครับนี่เนาะ ความสูงของมันนี่นั่นแหละครับ ประมาณสิบสี่ สิบห้าปีเนาะ ต้นปาล์มสวนนี่ ก็ความสูงก็ถือว่าสูงเติบอยู่นะครับนี่ อันนี้ก็ถือว่า อ่า เป็นข้อเสียของ อ่า ของการ อ่า พืชยางนะครับ เอ้ย พืช พืชปาล์มนะครับ เพราะว่ามัน มันแฮ่งปลูกแฮ่งสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วบัดนี้บ่รู้ว่ามันสิสูงส่ำใดอีกนะครับ คันเฮา อ่า อ่า มันสูงขึ้นไปเฮาก็เก็บผลผลิตนี่มันยากนะครับ มันยากมันลำบากเนาะ แต่ว่าช่วงประมาณ อ่า นี่นะครับบ่เกินสิบปีนี่ผมว่าก็น่าสิสิโอเคอยู่ก็สิเก็บง่ายอยู่นะครับ แต่ว่าคันเกินสิบปีขึ้นไปผมว่ามันก็สิสูงขึ้นสูงขึ้นเฮาก็สิทำงานลำบากนะครับ เบิ่งเบิ่งแล้วเนาะ อืม อ่า แต่ว่าคันเป็นยางมันผัดแฮ่ง อายุหลายแฮ่งกรีดลงต่ำอะนะครับเว้าง่ายก็ได้ เออแต่ว่าปาล์มนี่อายุหลายแฮ่งแฮ่งสูงว่าง่ายก็ได้ ยางอายุหลายแฮ่งแฮ่งกรีดแฮ่งต่ำลงนะครับ มันมันก็แตกต่างกันเนาะเอาลองเอาไปเปรียบเทียบเบิ่งนะครับ อ่าและก็เวลาเฮา อ่าทำงานนี่ก็ต้อง ใช้ใช้แรงหลายนะครับใช้แรงในการ อ่าเก็บ ผลผลิตนะครับ ก็คือว่าเราต้องใช้ เขาเจ้าเอิ้นหยังนะครับ เวลาเฮาตะขอหรือว่าสับ ไอ้เสียมเสียมเสียมสำหรับสับปาล์มนะครับ เออมันต้องใช้ใช้กำลังใช้แรงหลายและใช้ความชำนาญนำนะครับ อ่าคันมันต่ำๆก็พอสิเฮ็ดง่ายอยู่ดอกครับ แต่ว่าคันมันสูงๆขึ้นมานี่ อ่าแบบสูงๆขึ้นไปจั่งซี้เฮาสิสับนี่ผมว่ามันก็สิสับยากนะครับ แล้วก็มันมีหนามนำได้ครับ อันปาล์มนี่นะครับ เวลาคันเฮา อ่าไปเหยียบนี่เผลอเผลอไปเหยียบมันนี่ อาจสิให้ให้รองเท้าเฮาทะลุไปเลยนะครับนี่ เบิ่งมันมีหนามนำนะครับ อันนี้ก็ควรระวังคือกันในการในการเวลาเฮาทำงานนะครับ เวลาเฮา อ่าตัด อ่าตัดใบตัดใบตัดก้านมันน่ะ มันอาจสิตกมาหรือว่าเฮาเผลอไปเหยียบนำก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือข้อข้อเสียของปาล์มอยู่นะครับ อ่า มันมันความสูงของปาล์มนี่แหละครับ ราคาตอนนี้ราคาก็ สี่บาทเจ็ดสิบนะครับสี่บาทเจ็ดสิบตังค์นะครับ เมื่อก่อนอ่าปาล์มนี่แถว บ้านผมอำนาจเจริญนี่บ่มี บ่มีบ่อนรับซื้อเด้ครับ ประมาณสิบปีที่แล้วเนาะ ผมเคยไปเบิ่งอยู่ไกลแล้วครับทางออกไปทาง อ่าอำเภออีกอำเภอหนึ่งนะครับ ไปเบิ่งตัวอย่างเขาเจ้าแตะกี้สมัยแตะกี้เนาะมันบ่มีคนปลูก ปลูกปาล์มนะครับ ผมก็เลยต้องไปเบิ่งว่า อ่าทางอีสานเราก็สามารถปลูกปาล์มได้แล้วครับ เพิ่นต้อง อ่าเป็นเจ้าแรกปั๊มแถวอำเภอนะครับ เพิ่นไปขายอยู่ชลบุรีหมดเด้ครับ อ่าต้องเหมารถออกไปค่าน้ำมงน้ำมันก็ประมาณ สามพัน กว่าหมดนะครับ เอ่อในการที่จะเอา อ่าไปขายในแต่ละครั้งนะครับ เอ่อก็ถือว่าก็ถือว่า อ่า ถือว่าบ่อนขายนี่ลำลำบากอยู่นะครับ แต่ว่าสมัยนี้นะครับ ตอนนี้ ก็คือว่ามันมีร้านรับซื้อเลยนะครับ มีร้านรับซื้อเลย และรถโรงงานนี่ก็ เขาเจ้าก็มาซื้อฮอดร้านเลยนะครับ ก็ถือว่าบ่อนขายนี่ก็ สะดวกสบายขึ้นบ่ง่ายก็เรื่องตลาดนี่ อ่าบ่ต้องเป็นห่วงนะครับบ่ต้องเป็นห่วงมีบ่อนรับซื้อ ขอให้ขอให้มีขอให้ได้หลายนะครับ อันนี้ก็ จากข้อมูลที่ผมนะครับ สอบถาม คนที่มีสวนปาล์มนะครับ เพิ่นก็ว่า อ่าสิบห้ามื้อตัดขายเทื่อหนึ่งหรือยี่สิบมื้อนะครับ ยี่สิบมื้อขายเทื่อหนึ่งนะครับก็ตอบโจทย์ อ่า ตอบโจทย์ตอบโจทย์เกษตรกร เฮาที่อยู่ต่างจังหวัดอยู่คือว่ามันก็สามารถเป็นราย อ่าเป็นรายเดือนให้เฮาได้นะครับก็คล้ายๆยางอยู่นะครับ มันมันบ่คือมันมันบ่คืออ้อยนะครับ คือว่าปีหนึ่งยังขายเดือนหนึ่งเนาะแต่ปาล์มมันก็ยังโอเคนะครับสิบห้ามื้อหรือยี่สิบมื้อก็ตัดขายเทื่อหนึ่ง หรือว่าเดือนหนึ่งขายสองเทื่อก็ถือถือว่าโอเคนะครับ ราคาก็ ขึ้นขึ้นลงลงนะครับคล้ายๆกับยางนะครับ บางปีก็เห็นพุ่งๆกับแปดบาทเก้าบาทสิบบาทก็มีนะครับอืม ก็แล้วแต่ปีเนาะแต่ว่าปาล์มนี่ก็เป็นวัตถุสิ้นเปลืองคือกันนะครับใส่แล้วก็เบิดไปนะครับ ยางผลผลิตของปาล์มน่ะก็มันก็สามารถเป็น เอาไปผลิตเป็นไบโอดีเซลหรือว่าไปเฮ็ดน้ำมันปาล์ม อ่าทอด อาหารได้นะครับ ใช้แล้วก็เบิดไปเว้าง่ายก็ได้นะครับ เออ เป็นถือว่าเป็นวัตถุสิ้นเปลือง ผลผลิตที่เฮาได้นี่ก็ เว้าง่ายก็ใช้อยู่ซุมื้อนะครับเอออย่างน้ำมงน้ำมันนี่ก็เฮาก็ใช้น้ำมันกันอยู่เรื่อยนะครับเอออันนี้ก็ถือว่า ถือว่าเป็น เป็นพืชเศรษฐกิจอีกพืชหนึ่งที่ ผมว่าตอบโจทย์ตอบโจทย์อ่าในพื้นที่ชนบทเฮาสามารถที่ให้เฮาเป็นรายเดือนได้นะครับคัน อ่าการปลูกนี่นะครับเฮาก็ต้องมาเบิ่งพื้นที่เฮานะครับ ว่ามันเหมาะกับการปลูกปาล์มบ่ของผมนี่ก็มีพื้นที่ว่างอยู่ประมาณสามไร่ครับเป็นนาเนาะ แต่ว่านาน่ะเฮ็ดข้าวบ่ค่อยได้ข้าวครับผมว่าปีหน้านี่ สิเอามาลงอยู่ประมาณจักสามไร่นี่ครับตอนนี้ก็ให้เขาเจ้าปลูกอ้อยนะครับ ปลูกอ้อยให้เขาเจ้าเช่าเดือนเออปีปี ปีหนึ่งก็สามพันครับไร่ไร่ละพันน่ะนะแต่ว่าผมว่าคันเอามาปลูกปลูกปาล์มนี่สิบ่ดีบ่นะครับเพราะว่ามันเป็น มันเป็นนาโนนนะครับมันบ่ค่อย มันบ่ค่อยอ่าได้มีน้ำปานใดนะครับคันแม่นเฮ็ดข้าวก็ อ่าบ่ค่อยได้ข้าวได้ก็ประมาณสิบสอบมาแล้วครับต่อสามไร่เนาะ แต่ว่าคันมาปลูกปาล์มนี่ผมก็คิดว่ามัน อย่างขี้ฮ้ายขี้ฮ้ายนี่มันก็ อ่า ผมว่าปีละหมื่นขึ้นผมว่าน่าสิได้อยู่เนาะ อ่าประมาณสามไร่นะครับเผลอๆอาจสิได้หลายกว่าหั้นก็ได้นะครับแต่ว่าเราลองตีต่ำๆเบิ่งนะครับคันปีหนึ่งคันปีหนึ่งมาเฉลี่ยสามไร่นะ อ่าได้จักหมื่นถึงสามหมื่นจั่งซี้ ผมก็ถือว่าโอเคผ่านนะครับคันส่ำนั้นเนาะพื้นที่สามไร่ เพราะว่ามันเป็นบ่อนหึมน้ำแน่นะครับบ่อนนาผม ที่ผมว่าสิเอาไปปลูกนะครับข้อดีของปาล์มนะครับบัดนี้เว้าข้อเสียแล้วก็มี มาบอกข้อดีของปาล์มก็คือว่า ปาล์มนี่มันสามารถที่ อ่าเก็บผลผลิตเร็วกว่ายางนะครับเพราะว่ายางนี่กว่าเฮาสิได้กรีดเก็บผลผลิตก็คือ ปีที่หกปีที่เจ็ดนะครับแต่ว่าปาล์มนี่ มันปีที่สามที่สี่มันก็ออกผลผลิตแล้วนะครับ ออกผลผลิตอ่าเฮาสามารถได้เก็บผลผลิตไปขายได้แต่ว่า อ่าปีสามมันอาจปีปีที่สามที่เฮาปลูกอ่ะมันอาจสิได้ อ่าบ่หลายปานใดนะครับปีที่สี่ที่ห้ามันก็สิให้ผลผลิตอ่าให้กับเฮาได้นะครับมันก็สิเร็วกว่า กว่ายางอยู่นะครับผมว่า เออ ผมก็ว่ามันก็เป็นพืชที่น่าสนใจนะครับ อ่าคันไผมีพื้นที่ที่แบบว่า อ่า แบบว่าหึมน้ำแน่หรือว่าน้ำสิ ขังแน่น่ะผมว่าเหมาะเลยเดะครับคันเปรียบเทียบเฮาสิว่า เอาไป ปลูกมันมันก็เน่าสิเอาไปปลูกยางก็ปลูกบ่ได้เพราะว่า น้ำมันหึมหยังจั่งซี้นะครับน้ำมันสิขัง เออแต่ว่าคันเฮาลองเอามาปลูกปาล์มนี่ ลองเบิ่งนี่ผมผมว่ามันมันน่าสิสิ โอเคกว่านะครับ เพราะว่าผมก็เคยเบิ่ง YouTube ของ อ่าเพื่อนผมในใน YouTube นี่แหละครับ เพิ่นแปลงที่นามาเป็น มาเป็นสวนปาล์มนะครับสวนปาล์มก็คือว่ามันมีน้ำขังจังซี่ล่ะครับ แต่ว่าไอ้ ร่องที่ปลูกอะเพิ่นก็เว้าง่ายก็คูนดินขึ้นจักหน่อยนะครับอย่าให้มันน้ำขัง อ่าบ่อนเหง้ายางที่เฮาไอ้บ่อนเฮาเหง้าปาล์มนะครับ อย่าให้น้ำมันขังให้ขังแต่แถวโซนแถวกลางๆนะเพิ่นก็ว่า อ่าเพิ่นปลูกเจ็ดไร่นะครับ ได้ขายเทื่อแต่ละเทื่อน่ะก็ได้เทื่อละตันสองตันอยู่นะครับยี่สิบมื้อขายเทื่อหนึ่ง อ่าตันหนึ่งมันก็กันตีตอนนี้ก็สี่พันเจ็ดนะครับสองตันก็ได้เงินเกือบหมื่นแล้วนะครับ ขายแต่ละเทื่อนะเจ็ดไร่นะครับ ก็ถือว่าโอเคได้ครับอ่าประมาณนี้เนาะ คันแม่นเฮ็ดข้าวเนี่ยผมว่าสิบ่ได้ขนาดนั้นนะครับ เออเพราะว่าคันเฮาเฮ็ดเฮ็ดข้าวนี่ เอ่อ เงินหมื่นนะครับ เงินหมื่น เฮาเอาเงินหมื่นนี่ไปซื้อข้าวนี่ได้ ได้ หลายสอบเติบได้ครับ เงินหมื่นนี่ คันช่วงมันประมาณบ่เป็นราคานะครับ มันก็สิได้เกือบ ยี่สิบสามสิบสอบพู้นเดะนะครับ แต่ว่าช่วงนี้อาจอาจสิบ่ฮอดสามสิบสอบนะครับ เงินหมื่นอาจสิได้อยู่ประมาณยี่สิบกว่ากระสอบนะครับ แต่ว่า เฮาผัดเก็บผลผลิตไปเรื่อยๆได้ครับนี่มันก็มีช่วงพักของมันอยู่นะครับต้นปาล์มนี่ อ่าก็คล้ายๆยางอะล่ะครับ มันก็พักช่วงหน้าแล้งเนาะ เออการให้ปุ๋ยให้หยังนี่ผมว่ามันก็คล้ายๆกันนะครับ เออก็ให้อินทรีย์เคมียางก็ให้อินทรีย์เคมีคือกัน นะครับ ผมก็ว่าคันไผมีพื้นที่ก็ลองเอาปาล์มนี่นะครับ ไปลองปลูกเบิ่งนะครับบ่เสียหายเพราะว่าแค่สามปีเฮาก็ อ่ารู้ผลแล้วนะครับ แต่ว่าคันเป็นพวก อ่าหินแห่นะครับ พวก อ่าพื้นที่ที่มันเป็น อ่าเป็นหินแห่หรือว่ามีดิมีหินผสมน่ะมันมันก็บ่ บ่เหมาะกับการปลูกปลูกปาล์มปานใดนะครับเว้าง่ายคือมันก็ต้องการมันต้องการน้ำ เติบหนึ่งนะครับคันแบบว่าพื้นใดที่พื้นที่ใดที่มันแบบว่าแห้งแล้งหลายบ่มีน้ำมันก็ ให้ผลผลิตสิบ่ค่อยดีปานใดนะครับ เอออันนี้ไผสนใจนะครับก็ลองเอาไป อ่าเป็นช้อยเลือกนะครับ เป็นช้อยเลือกให้กับ อ่าเจ้าของเบิ่งว่า พื้นดินของเจ้าของนะมันสามันสามารถที่ปลูกพืชหยังที่เหมาะนะครับ เหมาะและให้ให้ผลผลิตที่ ที่ได้หลายนะครับ อ่ายางหรือว่าปาล์มเฮาก็เอาไปคิดพิจารณาเบิ่งนะครับ ว่าว่าสิเอาอันใดลงนะครับ อ่าคลิปนี้ก็เอาไว้เป็น แง่คิดให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเบิ่งแล้วกันเด้อครับว่า อยากปลูกหยังดีนะครับ ระหว่างยางหรือว่าปาล์มให้เหมาะกับอ่าพื้นที่ของเจ้าของนะครับ อ่าคลิปนี้ก็แค่นี้แล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นแรงใจในการเฮ็ดคลิปใหม่ๆในเด้อ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ